นะครับมื้อนี้นะครับกสิมาขุดปูนะครับ อุปกรณ์ก็สิมีคุนะครับ แล้วก็เสียมนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับว่ามื้อนี้สิได้บ่ครับ ครับตอนนี้นะครับก็พอหู้แล้วนะครับ เดี๋ยวขุดกันเลยนะครับ เมื่อวานก็มาครับมื้อนี้ก็เลย ลองไม้ครับว่าสิพอบ่นะครับ เอาพอแล้วครับ พอแล้วนะครับ นี่ครับ พอแล้ว ต้องจกจังหน่อยครับ ครับนี่ครับ ได้แล้วครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็ได้ประมาณนี้นะครับ ว่าสิบ่ใส่น้ำนะครับ แต่ว่ามันแห้งยามมันใต้ก่อนนะครับ ก็เลยใส่น้ำนะครับ เดี๋ยวนั่ง